สบายดีสบายดีทานผู้ชมกำลังหนึ่งคนกดไล่หนึ่งคนแต่ว่าตอนนี้เบิ่งนก่อนมีคอมเมนต์เซฟสดโอเคปิดไมโครโฟนบันทึกไป ไปดีสองคนเขามาเบ่งดนแลหละห่างหายไปดนแหละนิ่งกับบัได้อ่อาลงคลิปบัได้ถ่ายคลิปอัดคลิปลงเนาะเมื่อนี่กัโอกาสดีแถม,มูุชมมาไหลสดน้อยหนึ่งเจสิบูฮูจกักแนวหลินแนวอันเหต o ยูทูบนีก่ก็ได้ สบายดีสบายดีสาวนิงคือบ่เห็นลงคลิปแน่อายถาเบิงอยู่คอนแก่นด้อสาวดาสบายดีบ่สาวดสบายดีอยู่อาเอ แต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านผู้ดเดียวนีน้นิ้งอยู่ปักเซลงมาเฮียนอยู่ปักเซผรู้สึกว่าว่างๆก็เลยแปลว่าเออย่านหมู่เพื่อนเอฟซเขาเริ่มกันก็เลยว่าแวะมาไลฟ์สดจักหน่อยหนึ่งบึ่งอันวิดีโอตัวเองกับโมปินนอะไรๆเนี่ยอไรเนาะ โอเคนี่ยเดินตัวนี้เนาะเอาสบายดีสมคนเดอ้อที่เขามาเบิง่งเป็นกำลังใจให้กันเนาะในการกลับมาไหลสดกหนับไดประมาณสี่หาขังนี่แหละที่ว่าเ้ามาไหลซดลงกัน บางคนก็บว่าโอ้สาวบ,บันโดกใหม่หไไายไปใส่บห็นหนาเห็นตาบุได้หายไปไสเด้อแต่ว่ายังเคลียร์เวียกเคลียร์งานเฮาให้มันแล้วซะก่อนจังสีไปต่างใจเห็ดเวียกตัวนี้เห็ด u t u b e ต่อเนาะบัดเฮาเฮ็ดเวียกการหัามการเรียนเฮาแล้วแล้วเฮาจังสิไปต่อเยยวียก youtube เฮาเป็นอะไรทางฝั่งไทย f อซทางฝั่งไทยเฮา อยู่ทงางภาคลาภาคลาวอยู่ทางฝั่ง,งลาวประเทศลาวฮอนี้เนาะก็คือทงางภาคไต้ท่วานิ่งได้มาเฮียนนี้เมนอากาศอู้หอนอ,อกเอวลายทํ้งรยหอดลายหอดลายเขาว่าเบิ่งให้กำลังใจกันเด้อทางผู้ชมได้ใส่ องเฮียนเริ่มเปิดเฮียนแล้วบอสเซนิง้งหายทางอคอนแก่นแมนบอเราถามเรียนายคูลแมนบอได้ยังกินเถียงนอกอาหารเถียงนี่ยังบัรลวะว่ากันกินอาหารเส่าเป็นอาหารเถียงเด็กอหอเขาบด้เหเวียากเห็ดงานกันกนบบรได้สูฮหิวเขาหิวหนามบนได้ทางกระทรวงม,มีแต่ว่บนอน กินแล้วก็นอนแล้วก็เห็ดเด็กบ้านเท่านั้นแหละการท้าว่าเขามีเวียวก็เขาก็ไปเวียวกเขาอากาศอยู่ทันมีอู้หอนไรสี่คนสบายดีสบายดีที่เขามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันเนาะหาคนแล้วเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมลกดไลค์กดแชร์สบายดีบ่าพวพ้นแนวเห็ดงานบ่ ตอนนี้ก็สองโมงสิบนาทีเมื่อแรกสิไล่สดอีกเอินหมูเฮามาไล่สดนำกันเขามาล่มนำกันเขามาถักกันได้เด้อใช่เลยโอ้เบึ่งไลสดกัสามสี่คนเขาเขามาเป็นกำลังใจให้กันละกันยุดอ่ะยุดอโอโอวันทิดเรายุดเหตุงานโอเคเบึ่งไลสด แล้วก็เบากัน <c oughs> คือซิเมนด้ว่าเขาเจาเห็นเวียกเห็นงานเมื่อวันอาทิตย์นี่บ่มีคนเขามาเบิ่งลายหมูเอาก็นอนตะพือตะพือดอยู่เบิดแหง้งบ่เฮ้ยมาไหลสดเดอ้อเด้อไหลสดในยูทูบออาสบายดีสบายดีสัตย์ตายสัตย์ตายยังนอ หลายคน,น,ย,คนยังเจ็ดคนหนึ่งจอนหอมสไตล์จานหอมบอจานหอมโอเคสไตล์จานหอมสบายดีเ่าวพนสบายดีสบายดียามบ่ายสบายดีสบายดีครับสไตล์เนี่ยกลับมาแล้วโบกินขขาเที่ยงระวังโลกระเพาะสิมายามเดินเส้นิง เสียวหักไปทางใด <laughs> เสียวหักเสียวหักไปทางใดเอาหนั่ไปหยอดตาหาเนสดิงนอนตื่นสวยปานนั่น <laughs> มื่อหนึ่งเขานอนซ้มเถือ่อคือกินเขาเลยเขาเทียงหนึ่งกำลังกิกนลดความจอยจังหน่อย,สบ,ยสบายดีสบายดีอ่า โอ้อยังนอวะเนี่สือเราโอ้สัญญาณเนตทางบุนเป็นยังนอ <c oughs> หมุนปันลมพายุเด็ดท <c oughs> างเนตทางเนี่ยป่อดอยดีขนาดอยู่ในเมืองเลยนี่ อยู่ในเมืองได้ถามผู้สูงไปอยู่ที่นครปักเซ่แต่ว่าสัญญาณเน็ตเนี่ยโ้โหดเน็ตม้นครับแม่นสัญญาณเน็ตบ่ดีอยู่พี่โอ้ยเนาะเน็ตทางลาฮ สิวาเนัสดีสวัสดีแทนผสมที่เขามาเบิง่งกกินกำลังใจให้กันเนาะกินเขากินหนะมันบ่อเขาเที่ยง,ขงเขาแรงชิว่าจึงได้ขเขาเที่ยงก็คือว่าอ่ากายสิบสองโมงแล้วตอนนี้ก็ส่องโมงเลยสวัสดีครับสไตล์จานจานหอมเหมือนแบบไหล่เสริม เวลาคิปวีดีโอลงกันได้ทำสูตกนี่มันสัสคิปวีดีโอลงนะเคยไปหอดโบ้๋มเอ็นทงงายบมเนเรื่องงายประมาณหาสับหอสีสันจังหวสงสาคนแหละ ໂຕໃສ່ເສດວິນຍານເບິ່ງມັນຮອດໂຕໃສ່ເສດວິນຍານນີ້ແບບມັນຮອດຄືຊິໝາ